หมวดที่ 5 ว่าด้วยปฏิจจสมุปบาทซึ่งแสดงการเกิดดับแห่งกิเลสและความทุกข์ ทรงแสดงอัตตวาทุปาทานในลักษณะแห่งปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อุปาทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่ สี่อย่างเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางพวกปฏิญาณตัวว่าเป็นผู้กล่าวความรอบรู้ซึ่งอุปาทานทั้งปวงปฏิญญาอยู่ แต่สมณพราหมณ์เหล่านั้นหาได้บัญญัติความรอบรู้ซึ่งอุปาทานทั้งปวงโดยชอบไม่ กล่าวคือ บัญญัติอยู่แต่ความรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน หาบัญญัติความรอบรู้ซึ่งทิฏฐุปาทาน ซึ่งสีลัพพตุปาทาน ซึ่งอัตตวาทุปาทานไม่ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะสมณพราหมณ์เหล่านั้นย่อมไม่รู้ซึ่งฐานะทั้งสามเหล่านี้ตามที่เป็นจริง ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางพวกปฏิญญาตัวว่าเป็นผู้กล่าวความรอบรู้ซึ่งอุปาทานทั้งปวงปฏิญญาอยู่ แต่สมณพราหมณ์เหล่านั้นหาได้บัญญัติความรอบรู้ซึ่งอุปาทานทั้งปวงโดยชอบไม่ กล่าวคือ บัญญัติอยู่แต่ความรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน ซึ่งทิฏฐุปาทาน ซึ่งสีลัพพตุปาทาน ซึ่งอัตตวาทุปาทาน ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางพวกปฏิญญาตัวว่าเป็นผู้กล่าวความรอบรู้ซึ่งอุปาทานทั้งปวงปฏิญญาอยู่ แต่สมณพราหมณ์เหล่านั้นหาได้บัญญัติความรอบรู้ซึ่งอุปาทานทั้งปวงโดยชอบไม่ กล่าวคือ บัญญัติอยู่แต่ความรอบรู้ซึ่งกามุปาทาน ซึ่งทิฏฐุปาทาน ซึ่งสีลัพพตุปาทาน ซึ่งอัตตวาทุปาทาน ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ในธรรมวินัยนี้ อันมีการบัญญัติอุปาทานไม่ครบถ้วนทั้งสี่ประการเห็นปานนี้ ความเลื่อมใสในพระศาสดาก็ดี ความเลื่อมใสในธรรมก็ดี การกระทำให้บริบูรณ์ในศีลก็ดี ความเป็นที่รักที่พอใจกันในหมู่สหธรรมิกก็ดี เหล่านี้เราตถาคตกล่าวว่าไม่เป็นไปโดยชอบ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ความเลื่อมใสเป็นต้นนั้น เป็นไปในธรรมวินัย อันบุคคลกล่าวไว้ชั่วแล้ว อันบุคคลให้รู้ถึงอย่างชั่วแล้ว ไม่เป็นธรรมนำสัตว์ออกจากทุกข์ ไม่เป็นไปเพื่อความสงบระงับ มิใช่เป็นธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้กล่าวความรอบรู้ซึ่งอุปาทานทั้งปวงปฏิญญาอยู่ ย่อมบัญญัติความรอบรู้ซึ่งอุปาทานทั้งปวงโดยชอบ คือย่อมบัญญัติความรอบรู้ซึ่งกามุปาทานซึ่งทิฏฐุปาทานซึ่งศีลพัตุปาทานซึ่งอัตตวาทุปาทาน ดูก่อนภิกขุทั้งหลายในธรรมวินัยที่มีการบัญญัติอุปาทานครบทั้งสี่ประการเห็นปานนี้ ความเลื่อมใสในพระศาสดาก็ดี ความเลื่อมใสในพระธรรมก็ดี การกระทำให้บริบูรณ์ในศีลก็ดี ความเป็นที่รักที่พอใจกันในหมู่สหธรรมิกก็ดี เหล่านี้เราตถาคตกล่าวว่าเป็นไปโดยชอบ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ความเลื่อมใสเป็นต้นนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปในธรรมวินัยอันเรากล่าวดีแล้ว อันเราให้รู้ทั่วถึงดีแล้ว เป็นธรรมนำสัตว์ออกจากทุกข์ เป็นไปพร้อมเพื่อความสงบระงับ เป็นธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็อุปทานสี่อย่างเหล่านี้มีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อุปทานสี่อย่างเหล่านี้มีตัณหาเป็นเหตุให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีตัณหาเป็นเครื่องกำเนิด มีตัณหาเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็ตัณหานี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ตัณหามีเวทนาเป็นเหตุให้เกิด มีเวทนาเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีเวทนาเป็นเครื่องกำเนิด มีเวทนาเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็เวทนานี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเวทนามีผัสสะเป็นเหตุให้เกิด มีผัสสะเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีผัสสะเป็นเครื่องกำเนิด มีผัสสะเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็ผัสสะนี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ผัสสะมีสลายตนะเป็นเหตุให้เกิด มีสลายตนะเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีสลายตนะเป็นเครื่องกำเนิด มีสลายตนะเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็สลายตนะนี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายสลายตนะมีนามรูปเป็นเหตุให้เกิด มีนามรูปเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีนามรูปเป็นเครื่องกำเนิด มีนามรูปเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็นามรูปนี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนามรูปมีวิญญาณเป็นเหตุให้เกิด มีวิญญาณเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีวิญญาณเป็นเครื่องกำเนิด มีวิญญาณเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็วิญญาณนี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย วิญญาณมีสังขารเป็นเหตุให้เกิด มีสังขารเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีสังขารเป็นเครื่องกำเนิด มีสังขารเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายก็สังขารทั้งหลายเหล่านี้เล่ามีอะไรเป็นเหตุให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอะไรเป็นเครื่องกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเหตุให้เกิด มีอวิชชาเป็นเครื่องก่อให้เกิด มีอวิชชาเป็นเครื่องกำเนิด มีอวิชชาเป็นแดนเกิด ดูก่อนภิกขุทั้งหลายในกาลใดแล อวิชชาเป็นสิ่งที่ภิกขุละได้แล้ว วิชชาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ในกาลนั้นภิกขุนั้นย่อมไม่ยึดมั่นซึ่งกามุปาทาน ย่อมไม่ยึดมั่นซึ่งทิฏฐุปาทาน ย่อมไม่ยึดมั่นซึ่งศีลพัตุปาทาน ย่อมไม่ยึดมั่นซึ่งอัตตวาทุปาทาน เพราะการสำรอกเสียได้หมดซึ่งอวิชชา เพราะการเกิดขึ้นแห่งวิชชา เมื่อไม่ยึดมั่นอยู่ย่อมไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อันเราได้อยู่จบแล้ว กิจที่ต้องทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้